เออขอโทษครับ
เอาพี่ชายไปยืนค่อมพี่สาวเขาทำไมอะ
อ๋อเรา จะให้ผมยืนตรงไหนอะครับชื่อตอนนะครับ โสดด้วย
ต๊อด โสดด้วย
พี่ชายตัวเหม็นเปรี้ยวไหม
ให้กูกระทืบเลยไหม
ยืนตรงนี้ครับต้องยืนเหม็นเปรี้ยวครับ
เบี้ยวฮะสวัสดี
เอาไม่อาบน้ำเนี่ย
ได้กูกระทืบเลยได้ปะ เหม็นเปรี้ยวอ่ะอีเหี้ย
เอา
อ๋อเปล่าครับ
เปล่าครับ
หมอเอาด้วยคนไหม เร็วๆเถอะรีบมารีบมารีบมา เร็วๆรีบมา กลัวกลัวอาย
หมอหมออยู่ไหนหมอ คนตรงนี้มีคนน่าสงสารหนึ่งคนครับหมอ
เฮ้ยทำไมรีเชดเมือง
เอาพี่ชายไปเหยียบหัวพี่สาวทำไม
หน้าเขามัน เออขอโทษครับ
เอาพี่ชายไปยืนค่อมพี่สาวเขาทำไมอะ
อ๋อเรา จะให้ผมยืนตรงไหนอะครับ
เอาพี่ชายจะทำอะไรพี่สาวเขา
โอ้ยยูเอนะ
พี่ชายจะทำอะไรพี่สาวเขาเนี่ย
ตอนนี้มาตามธรรมจักรเนี่ย
แล้ว
พี่สาวผู้น่าสงสาร
อยากตาม
ไม่เป็นไรนะ
พี่สาวไปไหมครับ
ใครพี่ชายเหรอ
เราอะ
หนูจะตามไปทำไมพี่สาวก็แค่แบบเป็นลมแดด เฮ้ยอย่าหนูรีบ ดูไปไหว้แพนด้าก่อนดีกว่า
ให้ชุบไหมครับ
หนูกดเรียกหมอไปแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณค่ะ
เสียงหล่อไง กูไม่กล้าเข้าไปหาเขาว่า โอ้ย
ค่ะ
ครับ ชื่อตอนนะครับ โสดด้วย
ต๊อด โสดด้วย
ใช่ครับ
แฟนคนโน้นหรือเปล่า
หึ
แฟนพี่สาวคนโน้นหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ไม่รู้จักกันครับเพิ่งมาเมื่อกี้
รู้จักกันเหรอ
อ๋อไม่ครับ
ว่าหนูไม่รู้
ว้าวไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอช่างโรแมนติกเหลือเกิน
ยินดีที่ไม่รู้จักครับ
ยินดีที่ไม่รู้จักครับ พี่ชายตัวเหม็นเปรี้ยวไหม เขาไม่ตอบแสดงว่าเขาตัวเหม็นเปรี้ยวแล้วพี่สาว
ให้กูกระทืบเลยไหม
ยืนตรงนี้ครับต้องยืนตรงนี้อย่าไปยืนใกล้เขาครับเหม็นเปรี้ยวครับ
เบี้ยวฮะสวัสดีครับ
เขาไม่อาบน้ำเนี่ย
ได้กูกระทืบเลยได้ปะ
อืมอะอย่างงี้ทำไงพี่สาวถ้าหมอมาทำไงอะ
บอกหมอกัน
กูกระทืบเลยได้ปะ บอกกูเหม็นเปรี้ยวใช่ไหมอีสัตว์ เหม็นเปรี้ยวเหรออีเหี้ย
เอา
อ๋อเปล่าครับ
อืม
หมอเอาด้วยคนไหม
อืม
บอกกูตัวเหม็นเปรี้ยวเหรอมานี่
นี่ปล้นหรือหอบเปครับเนี่ย จะปล้น น่ากำลังช้อปปิ้งอยู่แน่เลย ใจช็อปซะด้วยไม่คุยด้วย
อ่าช็อปอยู่ครับช็อปอยู่ชิมช็อปใช้อยู่ครับ โอ้โห อ่าหมอครับ หมอ
หมอมา
ไอ้บัตรนางฟ้าบั
ยังไม่เห็นหมอเลย
ตรนางฟ้านี่เขาไม่มีนี่มันปล้นได้เลยใช่ไหมครับ เขามีแค่บัตรไอ้บัตร new player card โรงแรมอ่ะ
นี่ไม่รู้เหมือนกันอ่ะหนูไม่เคยปล้นอ่ะ
ใช่ใช่ กว่ามา ทำไมอ่ะ กว่ามามด
หมอ
<coughs> สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ คุณไข่ครับ คุณไข่ คุณไข่ครับ ไม่มันไม่ใช่บัตรมันไม่ใช่บัตรนางฟ้าที่นี่ถ้าบัตรนิวมันคือบัตรอันนี้ผมก็มีบัตรเตียงนอนอ่ะมันนอนได้12 ครั้งถึง15 ครั้ง อันมันเป็นบัตรนิว บัตรนิวก็คือบัตรนอนบัตรโรงแรมบัตรนางฟ้าคือบัตรที่ปล้นไม่ได้ นะ เออแค่นั้นเอง ก็ผมดูแล้วบัตรนางฟ้ามันจะเป็นแบบว่าไอ้นางฟ้าก็คือเป็นรูปสิไอ้รูปไอ้
ครับฮัลโหล
สวัสดีครับ
ไม่ครับ
ไอ้บัตรนางฟ้าเนี่ยมันเป็นยังไงหรอ มันได้เขียนใช่ไหม
มันจะเขียน สีของ
สีทองทองใช่ไหมครับ แล้วบัตร new player โรงแรมอ่ะมัน
อัน ฮะ
คือมันมีคนแบบทะเลาะกับผมไงผมเอามาหมดตัวแต่มันไม่มีบัตรนางฟ้าเขาไม่มีอ่ะแต่เขามีแค่บัตร
เอาเข้าบัตร New Player มันเป็นของเขาเอาคืนเขาก็ได้ค่ะมันไม่ได้มี
ไม่ใช่ครับไม่ได้
อะไร
มันไม่ใช่ครับคือมันเป็นบัตร New Player เอาไว้เตียงนอนผมไม่ได้ปล้นมานอกนั้นผมเอามาหมดอ่ะ มันคนละส่วนกับบัตรนางฟ้าถูกไหมครับ
ใช่ค่ะบัตรหนังฟ้ามันจะเป็น เหมือนมีเป็นบัตรสีทองทองมีปีกสีขาวๆอ่ะ
อ่าใช่ครับเขาไม่มีอ่ะอันนั้นปล้นได้ไหมครับ
ถ้าไม่มีก็ปล้นได้
โอเคครับ คือเขามาปล้นผมก่อนอ่ะมีปากเสียงกันอ่ะผมก็เลยไปแทงเขามาครับแล้วก็ ไปเอาข้าวมาหมดเลยอ่ะ
ไอ้หรอ ข้าวแพงมากเลยนะ
ไม่รู้เอามาเก้าจานแล้วก็เอาสเปรย์มา อะไรอะกล่องสเปรย์อาบน้ำ X3 กาแฟ L มาม่าสุก แล้ว มี แล้ว นี่เพิ่งนะครับ ผมอยากคุณคุยก่อนก็ได้เดี๋ยว
ไอ้ที่ต่อ
ผมบอก
คุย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 
รู้เยอะไงคนดูรู้เยอะ เสียจัดปล้นผู้หญิงมันไม่ใช่พ่อกูนี่ <coughs> มันโดนกูเนี่ยมึงโทรใครมึงโทรบอกใคร
พี่ชายมีข้าวไหมครับพี่ชาย
เลขอะไรน้อง
เลข ไม่รู้ตรงไหนผมเพิ่งเข้ามาผมไม่รู้ อ๋อ1121 1
กูให้ไปแล้วไอ้สัตว์ ก็คนไม่เล่นมักจะสู่ลู่ ไอเวทไม่อยู่หรอวะเวทอะ เดี๋ยวกูเอาของไปเก็บก่อนไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันโทรหาพี่มันเลยว่ะไอ้เหี้ย เมื่อกี้มันโทรหาพี่มันไอ้เหี้ย เอาไงดีวะเขาโทรหาพี่เขาอะ เมื่อกี้เขาโทรหาพี่เขาอะไอ้เหี้ยเอาไงดีอะ ควายเล่นกับเลลิเปอร์ทำไมเขาแบบไม่ชวนกูเลยวะลุงไอ้เหี้ย ถ้าเล่นกับเลลิเปอร์ทำไมเขาไม่ชวนวะไอ้เหี้ย ที่นี่มันเข้า story กลางคันได้ปะ โอ้รถไอ้โจแม่งยังกึ่มเลยเฮียคันนี้ ไม่ได้กลัวผมถามเฉยๆว่าเขาโทรหาพี่เขาอะทำไงดี ไม่ใช่อย่าลืมว่าเราน้องใครอย่าลืมว่าเรา ปู่เราคือใครแค่นั้นถูกปะ ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าอย่าลืมว่าปู่เราอะชื่ออะไร